สำหรับงูทางมะพร้าวนะครับนิสัยเขาก็ค่อนข้างก้าวร้าวนะครับแต่คนเห็น จะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นงูเห่าคือพฤติกรรมของเขาจะการมีการขดคอนะครับและโจมตีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพฤติกรรมของเขาคือการขดคอนะครับถ้าเป็นงูเห่าจะเป็นแม่เบี้ยแบบแบนแต่ว่าถ้าเป็นงูทางมะพร้าวเขาจะขดเป็นตัวเอสนะครับแล้วพยายามทำให้ตัวลีบที่สุดนะครับขดคอเพื่อการโจมตีนะครับ อาหารหลักของเขาคือหนูนะครับเป็นเครื่องกำจัดหนูที่ดีที่สุดเลยถ้าเราเจอนะครับ ให้เราอยู่ในระยะที่ปลอดภัยถ้าเราไม่มีความชำนาญในการดำเนินการจับนะครับเขาค่อนข้างไวนะครับ และอีกหนึ่งพฤติกรรมของเขานะครับเวลาที่เขาคิดว่าสู้กับคู่ต่อสู้ไม่ได้หรือไม่มีทางหนีแล้วนะครับเขาจะทำวิธีการแกล้งตายเพื่อให้ศัตรูหรือว่าใครที่จะเข้ามาทำร้ายเขาละความสนใจจากเขาไปคิดว่าเขาตายแล้วนะครับแต่เมื่อเขาคิดว่าเขาปลอดภัยแล้วเขาจะพลิกกลับขึ้นมา และอาจจะเลื้อยหนีกลับไปแต่ว่าถ้าเกิดเรายัง เจอเขาในลักษณะนี้นะครับแล้วยังไปกวนเขาอีกเขาก็จะทำแกล้งตายอีก เห็นไหมครับ การแกล้งตายของเขาก็เพื่อให้ตัวเขาปลอดภัยและศัตรูของเขาที่เข้ามาทำร้ายเขาเนี่ยคิดว่าตายแล้วนะครับก็จะละความสนใจและหนีออกไปนะครับพอเขาคิดว่าเขาเริ่มปลอดภัยแล้วนะครับเขาจะคลายตัวเหมือนเดิมแล้วเขาก็จะเลื้อยไปนะครับ